สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่สนใจทำเงินออนไลน์หารายได้ผ่านอินเทอร์เน็ตทุกคนเลยนะครับ วันนี้เป็นวันดีครับเป็นวันดีเพราะอะไรนะครับลองมาดูกันนะครับผมสำหรับในวิดีโอนี้นะผมจะมาแนะนำแล้วก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับในการทำเงินออนไลน์นะฮะ วิดีโอนี้ครับเป็น ผมจะมานำเสนอนะมาแนะนำก็เป็นงานออนไลน์ฟรีครับไม่ต้องลงทุนนะครับซึ่งเป็นงานที่กำลังฮิตมากๆเลยนะครับผม สมัครฟรีได้เลยนะครับฮิตมากๆเด็กนักเรียนนักศึกษาก็สามารถทำได้นะครับผมหรือว่าใครๆก็ทำได้นะครับแม่บ้านทำงานอยู่บ้านก็สามารถทำได้เงี้ยเวลาว่างก็สามารถมาคลิกได้ต้องบอกก่อนนะครับตัวนี้งานนี้เป็นงานคลิกโฆษณานะครับคลิกโฆษณาดูโฆษณาแล้วก็ได้เงินรับตังกันไปแบบชิวๆกันเลยทีเดียวนะครับผม นะครับมาเริ่มกันเลยก็แล้วกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผม ตอนนี้นะครับเป็นหน้าตาเว็บไซต์ของผมที่เพื่อนๆนะครับจะเข้ามาสมัครนะครับสมัครกันได้แบบฟรีๆกันเลยนะครับตัวนี้ก็เข้ามานะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังดู YouTube อยู่นะครับ ดูเข้ามาผ่าน YouTube นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์สมัครไว้ให้ใต้วิดีโอตรงนี้ครับ เนาะ ตรงนี้นะครับ clixsense นะครับ .com จะมีเลขนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับหรือว่าสำหรับใครที่กด อยู่ในเว็บไซต์ของผมอยู่แล้วนะครับผมก็หาป้ายแบนเนอร์นะครับ หาป้ายแบนเนอร์แบบไหนก็เป็นแบบนี้ครับเนาะนะครับลองอ่านดูนะครับลองอ่านดูนะครับก่อนจะตัดสินใจแล้วก็สมัครก็ควรที่จะศึกษารายละเอียดให้ดีนะครับ คลิกเข้ามาเลยนะครับคลิกเข้ามาเลยนะครับหน้าตาเว็บไซต์ของ เว็บฟรีนะครับงานออนไลน์ฟรีจะเป็นแบบนี้ครับนะครับหน้าตาสีฟ้าแบบนี้ Clixsense นะครับก็ให้เพื่อนๆครับกรอกข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษนะครับเน้นย้ำเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้ first name ก็กรอกชื่อแล้วก็ last name เนี่ยนามสกุลนะครับผมอีเมลตรงนี้นะครับ ก็ผมแนะนำให้เป็น Gmail นะครับถ้าใครยังไม่มีก็หยุดวิดีโอนี้ก่อนแล้วก็ไปสมัคร Gmail ให้เรียบร้อยนะครับผมกรอกอีเมลแล้วค่อยกลับมาสมัครต่อเนาะนะครับสมัครอีเมลเสร็จสมัครแล้วก็กลับมาสมัครต่อตรงนี้ก็ confirm อีเมลอะไรตั้ง password แล้วก็ confirm password นะครับแล้วก็ตั้ง username ครับ ตัวนี้เป็น username ของเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วก็ติ๊กตรงนี้เนาะนะครับติ๊กเพื่อยืนยันนะครับผมตัวนี้ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม sign up now ได้เลยครับนะฮะ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นะครับ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ นะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว แล้วก็ให้เพื่อนๆทีนี้ครับให้ไปเช็คที่อีเมลนะครับจะมีอีเมลจาก Clixsense มา 1 ฉบับนะครับให้เรามากดที่ลิงก์ confirm ตัวนี้นะครับconfirm แล้วเราถึงจะสามารถ เริ่มทำเงินได้นั่นเองก่อนที่เราจะทำเงินได้นะครับ เราล็อกอินพอ confirm อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทาง Clixsense นะครับผมเขาจะให้เรามา modify นะครับโปรไฟล์ มาทำโปรไฟล์มากรอกชื่อกรอก นามสกุลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อยู่นะครับที่อยู่จังหวัดประเทศประเทศไทยเราอยู่ประเทศไทยก็กรอกไปนะครับกรอกวันเดือนปีเกิดด้วยนะครับผมแล้วก็เลือกเพศนะครับตอนนี้ มีให้ใส่รูปภาพโปรไฟล์ด้วยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ใส่รูปภาพโปรไฟล์ นะ อันนี้ก็เป็นรับเงินมาแล้วหลายครั้งยิ้มกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้เป็น ช่องทางรับเงินนะครับตรงผมเป็น PayPal นะครับผมจะเลือก PayPal แล้วก็กรอกอีเมล PayPal ของเราไปนะครับ ตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับตรวจข้อมูลอะไรต่างๆให้ดีนะครับก่อนที่จะกดอัปเดต Account แล้วกันนะครับกดอัปเดต Account เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีกรรมนะครับเสร็จพิธีกรรมเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็มาเริ่มทำเงินกันเลยนะครับ เดี๋ยวกดอดใจอีกนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปทำเงินกันนะครับเรามาดูนะครับตอนนี้ก็จะเป็นMy Account ของเรานะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างบอกอะไรเราบ้างนะครับเขาก็จะบอกชื่อเราครับมีอีเมลเราวันเดือนปีเกิดของเรานะครับแล้วก็ Account ของผมนะครับสมัคร Clixsense แบบพรีเมียมนะครับตัวนี้แบบดีมากๆนะครับคุ้มมากๆก็ปีละ17เหรียญนะครับปีละนะปีละ17เหรียญก็ ปีละ500กว่าบาทเองลองคูณกันดูนะครับ ผมแนะนำเลยก็คืออยากให้เราอัปเกรดกันนะครับ ก็คือข้อดีข้อเสียอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้อีกทีหนึ่งนะว่า Clixsense เนี่ยพอเราอัปเกรดพรีเมียมแล้วมันจะได้อะไรนะครับนะ ตอนนี้ครับก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าวันนี้เราได้กี่เหรียญเมื่อวานเราได้กี่เหรียญนะครับเดือนนี้เราทำเงินได้กี่เหรียญอย่างเงี้ยนะครับสำหรับของผมเองนะครับก็ รับเงินมาจากเว็บนี้ทั้งหมด660เหรียญแล้วนะครับเนี่ยฮะ total ตรงนี้นะครับ660เหรียญนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีช่องทางถอนเงินด้วยนะครับแล้วก็ลิงก์นะครับหลายคนก็ถามผมเข้ามาครับว่าถ้าเราอยากจะแนะนำเพื่อนจะเอาไปให้ มีคนสมัครต่อเราแล้วทำยังไงนะครับผมก็ตรงนี้เลยครับนะฮะก็ my affiliate detail ตัวนี้จะมี my affiliate link ของเราอยู่ก็คือเอาลิงก์นี้ครับส่งให้เพื่อนไปแปะหรือว่าใครที่ทำวิดีโอ YouTube ครับก็เอาลิงก์นี้แปะใต้วิดีโอนะครับรับรองคนสมัครเพียบแน่นอนนะครับผมตัวนี้ นะครับตอนนี้ก็จะบอกเห็นไหมนะครับ referral นะครับ active ก็ 200 กว่าคนนะครับมี downline 200 กว่าคน ที่ active ทั้งหมด 1,000 กว่าคนนะครับพรีเมียม 24 คนใช่ไหมก็จะบอกรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมี บอกรายละเอียดอะไรลองไปดูฮะนะครับบรรยายสงสัยจะถึง เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับเราไม่ต้องดูยาวไง นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปดูรายละเอียดได้เองได้ด้วยตัวเองนะครับ โอเคครับไปดูกันต่อเลยนะครับทีนี้ เรามาดูกันที่วิธีการทำเงินนะครับ แล้วเราจะทำเงินกันยังไงนะครับ ผมหลายคนก็อยากจะทราบแล้วนะครับ วิธีทำเงินก็ง่ายมากๆครับ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ view ad เนี่ยฮะ แล้วก็เราก็คลิกไปเลยนะครับคลิกไปเลย นะครับ นี่คือป้ายโฆษณา นี่คือป้ายเงินของเราครับ ราคาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงมุมซ้ายของป้ายไม่ใช่มุมซ้ายนะครับ ขอไปมุมขวานะครับ ตอนนี้ 0.001 นะครับ ตอนนี้ก็ 0.02 นะครับ มีหลายราคา ยิ่งป้ายราคาแพงก็คือเราก็จะใช้เวลาในการดูโฆษณาเยอะนะครับ อย่าง 0.02 นี่ 60 วิก็คือ 1 นาที ดูโฆษณา 1 นาทีนะครับ ตอนนี้ 1 นาที ถ้า 0.001 เนี่ยก็ 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ 0.001 ตัวนี้นะครับไอ้แถบเล็กๆเนี่ยนะครับ แถบเล็กๆ ตรงนี้ก็ 3 วินาทีนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอไม่คลิกตัว 0.02 นะมันจะนาน ก็คลิกป้ายเล็กก่อนนะครับ วิธีก็คือคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็จะเปิดหน้าต่างมาอีกหนึ่งแท็บนะครับ วิธีการดูโฆษณาครับ เว็บนี้เราก็ไม่ต้องกรอก captcha อะไรให้ยุ่งยากนะครับ เว็บนี้จะให้ยืนยันด้วยการดูรูปภาพคลิกที่รูปภาพแมวนะครับ click on the cat ตรงนี้นะครับ ก็เราก็ดูครับ 5 ภาพนี้มีรูปไหนเป็นรูปแมวนะครับ ก็คลิกเลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เสร็จแล้วรอนะครับ ทีนี้ก็จะรอนะครับ เห็นไหมตัวนี้ 3 วิเร็วมากๆเลยได้เงินแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่คือได้เงินแล้วนะครับ สุดยอดไหมนะครับ สุดยอดเลยนะครับผม ลองไหมครับ ลองไหม ทีนี้ลองป้าย 30 วิก็แล้วกันนะครับ ลองป้าย 30 วินะ 0.001 นะครับ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิก on the cat เราก็เลือกรูปภาพแมวนะครับ เลือกรูปภาพแมว ก็จะนับถอยหลังครับ 30 วินาทีนะครับ ในขณะที่นับถอยหลังก็เราก็ดูโฆษณาดูป้ายดูเว็บไซต์อะไรเงี้ยนะครับผมก็คือเราจะเปลี่ยนไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอไปหน้าต่างอื่นไปเว็บไซต์อื่นได้นะครับ ตรงนี้ รอก่อนนะครับรอก่อนเนี่ยฮะ ป้ายนี้ก็จะได้เงินเยอะครับยิ่งรอนานเรายิ่งได้เงินเยอะนะครับ แล้วก็มีหลายคนครับที่ถามเข้ามาว่าพี่แล้วทำยังไงจะได้เงินเยอะๆนะครับมันก็มีเมนูอีกครับมีเมนูอีกเยอะแยะเลยที่สามารถทำเงินจากเว็บนี้ได้ก็มี ตอบแบบสอบถาม survey นะครับตัวนี้ ทำได้เนี่ยครับมีป้าย 0.4 ป้าย1 ดอลลาร์เนี่ยนะครับเยอะมากๆนะครับก็ลองทำกันดูนะครับ ผมให้คำแนะนำแบบนี้ครับถ้าใครอยากได้เงินเยอะก็ ควรที่จะ ทำทุกเมนูทำให้ครบอย่างมีป้ายโฆษณาเท่าไหร่มีกี่ป้ายก็คลิกให้หมดครับมี survey อย่างเงี้ยมีแบบสอบถามกี่อันก็ทำให้หมดนะครับทำทุกเมนูนะครับแล้วก็ Click It เนี่ยครับ Click It ตัวนี้เป็นเกมที่ลุ้นเงินรางวัลนะครับ สูงสุดถึง10 ดอลลาร์นะครับผม นะครับเราสามารถคลิกได้ตัวนี้ Click It เราคลิกได้วันละ30ป้ายนะครับ30คลิกไม่ใช่30ป้ายเนี่ยครับมันก็จะมีช่องเห็นไหม ช่องเยอะเลยนะครับผมเป็นร้อยเลยนะครับเราก็คลิกได้30ช่องนะครับผมตอนนี้ก็คลิกไปก็เหมือนเดิมครับ ก็รอเวลานะครับรอเวลา ตัวนี้ เราก็ลุ้นนะครับ ตอนนี้น่าจะไม่นานนะครับก็5วินาทีเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ลุ้นนะครับถ้าโชคดีนะครับ เราก็จะได้10ดอลนะครับ10ดอลก็คูณ35บาทก็ถ้าโชคดีก็300กว่าบาทนะฮะ เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเมนูอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีเมนูให้ดู downline ด้วยนะครับ มี downline นะครับมี banner นะครับ downline my referral นะครับ my referral ว่าเรามี downline กี่คนแล้วอะไรแบบนี้เราก็เข้าไปเช็คแคมเปญก็มีนะครับ เราไปดูกันที่ banner กันดีกว่านะครับผม banner ตัวนี้ครับเพื่อนๆที่ซ้ำไม่ใช่นะฮะ เพื่อนๆที่ทำเว็บไซต์หรือว่ามีบล็อกส่วนตัวนะครับเราสามารถเอา banner Clixsense ตัวนี้ไปติดได้นะครับเอาไปติดที่เว็บไซต์ เนี่ยครับมีแต่ป้ายแบบโอ้โหน่าคลิกกันเลยทีเดียวนะครับแบบว่าสวยงามมากนะครับเอาไปติดแล้วมีคนสมัครเข้ามาเพียบแน่นอนอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นป้ายใหม่นะครับเป็นป้ายใหม่ทำป้ายเวอร์ชั่นใหม่ด้วย สงสัยเราจะต้อง ลองเอาไปติดนะครับสวยมากนะครับเห็นไหมป้าย Clixsense สงสัยว่าผมเองก็ต้องอัปเดตแล้วเหมือนกันนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่แนะนำแบ่งปันความรู้นะครับผมว่างานออนไลน์ฟรีก็มีอยู่จริงแล้วก็สามารถทำเงินได้จริงนะครับเว็บนี้ก็ไม่ใช่เว็บคลิกไทยนะผมบอกก่อนไม่ใช่เปิดเปิดปิดปิดแบบคลิกไทยตัวนี้เป็นเว็บของต่างประเทศครับ มีความมั่นคงแล้วก็น่าเชื่อถือพอสมควรนะครับไม่เปิดเปิดปิดปิดหลอกลวงเหมือนเว็บคลิกไทยนะครับแบบว่าทำไปกำลังได้เงินอยู่เบิกถอนก็ไม่ได้อารมณ์เสียเสียอารมณ์นะครับเสียความรู้สึกโอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ฟังจนมาถึงตอนนี้นะฟังจนจบเลยก็สุดยอดมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเนี่ยฮะก็จะมีลิงก์อยู่นะครับก็อย่าลืมคลิกตามขั้นตอนแล้วก็ทำตามขั้นตอนของวิดีโอได้เลยนะครับผมตัวนี้สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปอะไรนะครับผมจะมาแนะนำอะไรดีๆก็สามารถติดตามรับชมรับฟังกันได้ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมรับฟัง บ๊ายบายนะครับผม